ได้
น้องของทิ้ง
ได้
ยังมีของแม็กเก็บไว้อยู่ที่
ไม่
ตอนแรกว่ากินกลางวันไม่หรอก
ไม่
อร่อยมากเลยอ่ะ
ตอนแรกมันอิ่ม
กินบะหมี่ผมได้ปะ
ใช่
ผมกินบะหมี่ให้
ได้
ผมกินปอเปี๊ยะให้พี่อันหนึ่ง
ไม่
ผมกินเปี๊ยะเปาะกัน
ได้
ปอเปี๊ยะ
เนี่ย
ไม่ได้เอาอีกมา
หยัง
อย่าง
โทษโทษโทษ
ไม่ให้โทษ
แม่
เมื่อกี้นี่น้อง
ไม่
เอ้าอะไรของมัน
มากินแล้ว
ทุกคนแย่งปอเปี๊ยะนะคะ
ได้
ปูนเอ้ยปูนหน่อยพี่ภูมิอย่ามาหน่อยไป
ได้
ไป ไป ขอกินปูหน่อยได้ปะ
บะหมี่ปูอร่อยมากพูดเลย
เมื่อเช้ากินแล้ว
ได้
ได้ไหม
ได้
เออเออเอาไปเลยนะ
แกะไม่ออกใช้ช่วยฟันแกะหน่อย
เออฮะ
ปูเขาเด็ดมาก
ได้
อืมอืมใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวแบบเหมือนเอ็ม
นี่สินี่ตรงนี้
ไม่ลองบีบดูก่อน
ไม่ออกเปลี่ยนด้านเลย
ของเอ็มนี่คือ
ปิดคามือจ้า
จริงเหรอ
เนี่ยบอกแล้วใช้ฟันบิ้ง
โอ้โหมันตัวจริงว่ะ
แต่บะหมี่เขาเส้นโคตรหวานอร่อย
อะไรที่เกี่ยวกับปากปูนเก่งมากเลยเว้ยเอาจริง
เราใช้ปาก
เห็นหลายที่ละ
เอิ่ม
ว่าปากห้อยอะ
ยังอีก
ยังเล่นอยู่ยังเล่นอยู่ทุกวันนี้
ของตัวเองยังไม่หมดเลยเด็กเขา
นี่ใส่นี่นะพี่โอ้โหเหลี่ยม
โหอะไรนะเลี่ยม
แปลว่าอะไรอ่ะ
โหเลี่ยม
แปลว่าอะไร
เยี่ยมเนี่ย
โหเลี่ยมคือ
แต่จริงๆเลยนะ
เอาละมาอยู่กันห้าคนแล้วผมก็จะพูดอะไรบางอย่าง
อืมอืม
เอาเลยจัดไป
พูดไปแล้วนะพูด
เออเสร็จแล้ว
เขียนมุกไม่พูดเลย เขียนว่าเฮ้ยเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวขึ้น E ไม่ถึง
อี
ก็เลยปีนแล้วลงมา
กี่ครึ่ง เวอร์
เดี๋ยว เมย์ แล้วเอาหมูเราออกไปทำไม
มันกิน
ก็เรากินอ่ะ
ผมเพิ่งกิน
ก็จานเราอ่ะ
ผมไม่สนหรอก ผมก็แย่อ่ะ
เอาอีกกล่องไหม
ใครตด
โทษโทษ
เอาแล้ว
ปูนเอ็ม
เอาแล้วไง
เอาแล้วไง
เป็นบ้าเลย
บ้ากันสองคน
อร่อยกัน
รอรอเอาไม่หรอ
มีโอกาสหล่อได้วันเดียววันเสาร์
ใช่
จันทร์ถึงศุกร์อ่ะจันทร์ถึงศุกร์
เละ
เละมาก
อาทิตย์ถึงศุกร์เละเลย
ไม่แบบ
ไม่เดี๋ยวก็ออกไปก็หล่อแล้ว
ใช้ชีวิต อืม
อืมอืม
อีกตั้งสามเดือนหก
อ้าวเหรอ
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าไป
สามเดือนนี่อยู่อยู่ไปไหนเนี่ย
ใครอ่ะ
อยู่กับจักรจันทร์
อีกเดือนกว่าๆเอง
อีกปากอาทิตย์ฮะจะจบ
อีกเดือนกว่า
แปด
อีกปากอาทิตย์จะจบซีซั่น
ประมาณ
อืม
ไม่อีกเดือนกว่านะพูดถึงอ่ะ
เดือนกว่าสอง
สองเดือน
เดือนกว่าเกือบสองไม่
เดือน
สองเดือนพอดีครับแปด
ถึงสอง
สองเดือนพอดีฮะ
อาทิตย์
ไม่
ไม่มันจะมันจะประมาณสี่อาทิตย์ครึ่งอ่ะเดือนหนึ่ง
ไม่ใช่ เนี่ยหมดเดือนเนี่ย หมดเดือนนี้แล้วก็อีกเดือนหนึ่ง
ก็เดือนหนึ่ง ก็ก็สองเดือนบ้างฮัลโหล ก็ตอนนี้เหลืออีกเดือนกับอีก
พอแล้วไม่เป็นไรไหม
ประมาณ
ไม่สองเดือนพอดี
เดือนยี่สิบ
สอง
เดี๋ยวก่อน
แปดวัน
เดือนพอดี
ทุกๆปีเขาจะจัดที่ Impact เหรอทุกครั้งเลยเหรอจะบ้า
นัดชิงไม่นัดชิงนัดชิง
นัดชิงนัดชิง
ไม่ปีที่แล้วจัดมูนส
แล้วงั้นปกติอ่ะ
ปกติมูลสตาร์
ตาร์มูนสตาร์
โอ้ลาดพร้าวโอ้
มูซา
แต่
โหนั่งรถตรงนี้ไปลาดพร้าว
ใกล้บ้านเนี่ยมากเลยนะตรงนั้นอะ
ใช่
ไม่
แต่เราพูดได้เปล่าเนี่ย
เออตรง อิมแพคมันมีเออฮะ
ปีหนึ่งก็สตูที่บ้าน
ไม่แน่ใจค่ะ
วีคแรก
ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจค่ะ
ไม่ใช่
ๆใช่ปะ
เขาเพิ่งสร้าง
ไม่เคยมี
ปีเก้าปีเก้า
ปีนี้ปีแรก
อืม
ไปนู้นอิมแพคอะ
ทุกปีทุกครั้งเลย
ไม่หรอกใช่
ไม่น่าใช่น่าไม่น่าใช่ Impact นะน่าจะเป็น
วีคสุดท้าย Impact
ก่อนหน้านั้น
เขาบอก
พี่เตย
ก็ไม่ใช่
ธันเดอร์โดม
เออฮันเดอร์ลม
เออเออ
อุ้ยทำไมแต่งตัวสวยอ่ะ
ก็อยู่เมืองทองเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โอ้
ว้าว
โห
ว้าว
ใส่กระโปรงด้วยอ่ะวันเนี้ย
ไปไหน ไปไหนพี่ไปไหนพี่
เนี่ยห้องเนี่ย
easy ครับผม
อย่าอย่าปอน
ปอน
ปอน
หนีไปเอาน้ำมัน
น้ำจะพุ่งพุ่งใส่หน้าแบบพี่ makeup นี่
รู้จักไหมความดีที่ตั้งมาไปวันนี้แหละ
เดี๋ยว what เอามาทีหลังเปิดทีหลังแต่หมดก่อนคืออะไร
ฮะ
what
พี่เมย์เป็นคนกิน
ของตัวเองกินไม่หมดมาแย่งกินอันนี้
ผมเอามาเรื่อยๆ
คือตัวเองอะเก็บของตัวเองไว้อะแล้วก็กินของเพื่อนก่อน
what พูดคำว่า what
What is it
what is it
It it อ่ะ
แม็กหน้าจอเปลี่ยนยัง
เปลี่ยนตั้งแต่พี่เอาคืนอะ
เดี๋ยวไปให้อีก
เปลี่ยนไปรูปเลย
สงสารแม็กอะ
เมื่อก่อนไปรูปเลย
ชอบถ่ายแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นหน้าจอ
รูปตัวตัวเองอะนะ
เออก็อยู่
แล้วเขียนด้วยนะว่า วี ห้า
ใช่เหรอ
เอาจริงอ่ะ
ประเด็นคือดีไม่อัพโหลดไปด้วย
เฮ้ยอันใหม่เหรอ
ไอปอนแล้วนี่ไอปอนอัพ
เอาไปแล้วอันหนึ่งไม่เหรอ
รู้รู้ป่าวว่ารูปแรกของ เอ็ม พี อัพคือรูปอะไร
พี่มันคืออะไรพี่ภูมิ
รูปไอ้น้ำแล้วเขียนว่ารัก วี สิบเอ็ดแบบ
อร่อยมาก
มันคืออะไรอ่ะ
วี สิบเอ็ดอย่างเงี้ยแล้วคือมันถ่ายตัวเองเลย
ข้าวเหนียวเปียก ข้าวเหนียวเปียกลำไยลองกินเลยจะรู้ว่าอร่อย
เพิ่งได้เพิ่งได้เครื่องมาพี่เข้าใจ feel ป่ะ
อัพเลย
พี่มากินเปล่า
อัพเลย
กินบ้างคนครึ่งคนครึ่ง
เฮ้ไม่ให้
ยังอีก
น้องกินคำเดียวอ่ะ
อ่ะ มีใครกินไหมหารสามไหมเอมอยากลอง
อยากรู้ว่าเป็นอะไร
เนี่ย
ชิม
ทำตัวเหมือนเนรคุณอะ
จริงๆเลยนะ
ไหนไหนไหน
แต่มันเหมือนเนรคุณนะ
มันจะร้อนอะไรอย่างนั้น
เออถ่ายเหมือนนิชคุณอะ
เนี่ย หามุมเลยอ่ะนี่ถ้าคุณอ่ะ
ขอขอคำเดียว
ไหนดู
เนี่ย
นิชคุณสอง
ไหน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 นี่เหรอนิชคุณ
นี่นิชคุณ
เอ้ยแต่มันได้อยู่นะหุ่นเหินได้อยู่นะ
ฝาแฝดนิชคุณชื่อ
อ๋อเหมือนเลย
เหมือนอะไรคะ
นี่ละคุณ
เปียโนที่นิชคุณเล่นอ่ะแบบนี้เลย
เสร็จแล้วค่ะ
หัวคือต้องบอกว่าเออ
เพราะเนี่ยเหรอ
ผมไม่สน
อืม
อร่อยไหมล่ะ
ข้าวเหนียวลำไย
ข้าวเหนียวเปียกลำไย
คิวใจเย็นไหมลูก
อร่อยมาก
ผมรู้สึกว่าคิวหล่อขึ้นเรื่อยๆอ่ะแบบโกงอ่ะ
ใช่
เฮ้ยไม่หล่อเลย
สวัสดีครัช
หล่อจุง
เฮ้ยกูอ่ำทรงเกาหลีอ่ะ
โอ้โหย
แต่อร่อยแต่อร่อยกินอ่ะ
อร่อย
อืมลองดู ชิมชิมดูลองดู
คนของ เราลองไม่ได้อะถ้ากิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่มาคืออะไรพี่ไม่กินแล้ว
ก็กินน้ำดิ
กินไปเลย
กินน้ำตาม
ก็พี่ไม่กินแล้วบอก
คืออะไร
มีอะไรจะบอก
เราโดนตามันเถอะ
อะไรนะ
ขออีกทีขออีกที
จังหวะไม่ได้
เหลือเหลือเยอะมาก
น่ามันน่า
เหมือนไม่เหลือเยอะ
พี่จะบอกว่า
กินไปอย่าบ่น
พี่บอกว่าจริงแล้วเราควรกินบนมื้อเที่ยง เพราะ
ฮันแน่ฮันแน่ รอไฟเขียว
เดี๋ยวไม่มีเสียงนะครู
ไฟเขียวไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยวไม่มีเสียงนะ
อันนี้ได้ไหมพี่ เอาแล้ว เนี่ย
ใช่แล้ว
เปลี่ยนมา
วัดจะทำได้ดีมาก
นอน
ใช่เหรอพี่
นอนอ่ะตอนเนี่ยนอนอยู่
แต่ชอบรูปนั้นสุดชอบรูปนั้นสุด
อ๋อ
รูปหมวยเหรอ
มันรู้เรื่อง
ไม่รูปหมวยอ่ะ เห็นไหม
รูปหมวยอย่างฮา
อยู่กล้องนี่เหรอ
เดี๋ยวว่างแล้ว
ฮามาก
โอ้ยผมคันมากเลยอ่ะ
อ๋อ เอา
เป็นอะไรพี่
เมย์เมย์เป็นคนแบบผิวแห้งมากอะ
กลานกลาน
ที่จริงผมไม่ผิวแห้งแต่ว่ามาอาบน้ำอุ่นไง
อ๋อ
อืมอ่าอาบน้ำอุ่นทำให้ผิวแห้งนะ
มันไม่ใช่น้ำอุ่นมันเป็นน้ำร้อนนะ
น้ำร้อนเลย
แม็กอาบน้ำเย็น
ผมไปอาบน้ำเย็นก็
น้ำเย็นก็อาบไม่ไหว
น้ำเย็นเย็นเกินแอร์ก็เย็น
น้ำเย็นหน้าแห้งอ่ะหน้าแบบหล่อ
เออแต่ปูนหน้าแห้งนะ ปูนเป็นคนแบบแต่งหน้าแล้วไม่ติด
เสียเยอะไง
เฮ้ยผมเปลี่ยนถุงเท้าเป็นสีดำก่อน
ปูนเป็นคนหน้าหม้อนะพี่อะ
มามามา
ทุกคนเปลี่ยนถุงเท้าเป็นสีดำด้วยนะ
ทำไม
พี่กุ้งบอกทุกคนเลยครับ
ถุงเท้า เราใส่สีดำอยู่แล้วขอโทษด้วย
ไม่ผมบอกคนอื่น
ถุงเท้าเหรอพี่
โอ้ย
อืมแล้วเราเป็นสีขาวทำไงอ่ะ
เนี่ยแล้วพอกลับไปนานมันก็จะน่าเกลียดอย่างเงี้ยดูดิ
น่ากลัวมันเป็นตุ่มไม่เอาแล้วเมย์
มันไม่ใช่ตุ่มแต่พอไปล้างน้ำก็หาย
ผมไม่เชื่อ
ไว้ฟัง
อันนี้เรียกชันตุหรือเปล่า
อ่า วัด วัดเราซูมเข้าไป คือคืออะไรมันแย่งซีนหมด
อยู่กลางกับประเด็นอะ
เดี๋ยว คืออะไรติดจมูก
ไหนทำมันนั่นไงถ่ายรูปโอเค
โอ้คัน พี่ดูดิ
ไม่เอาเมย์ เมย์
โอ้ยไม่ไหวแล้วว่ะ
เหมือนนี่เลยโหไม่กินไม่ลงเลยกู
ไหน
เฮ้ยเฮ้ยพี่มา
อ่ะพี่กินเอง
กินเปล่า
เฮ้ยทุกคนไปถ่ายรูปกันเถอะแม่มาดิ
อิ่มแล้วกินไปถ้วยแล้วเนี่ย
บ่
โอ้ย
กินคนเดียวด้วย
อย่าร้องอย่างนั้น
แม็กถ่ายรูปแล้ว
ไม่
โอ้ย
ผมไม่ถ่าย
ดูดิ
ไม่
เฮ้ย เมย์ไม่เอาขนลุกเห็นแล้วขนลุก
อืม อืม
มันเหมือนไข่ปลาวาฬเหรอพี่
ดูดิ
มันเป็นไข่ปลาวาฬอ่ะ
ขนลุกเหมือนอะไรขึ้นขาก็ไม่รู้อ่ะเป็น
คืออะไรอ่ะ
เปล่าแค่เกาให้มัน
ตุ่มๆนี่คันหัวเลยเนี่ย
โอ้ยพี่เลือดออกด้วย
เกี่ยวเกี่ยว
เฮ้ย เดี๋ยวเป็นนั่นมันดิ แม่ครับแม่ครับไม่น่ารักนะครับแม่
ไข่เอาน้ำมั่ง
จากนี้ไปแก้ว Slurpee ขอหน่อย
ทำไมมันกินอะไรอ่ะ
กินน้ำวีอะไรอ่ะวีหกเหรอ
ขอช่วยแก้วนะ
กินได้หมดอ่ะ
แก้ว เออเปลี่ยนชื่อเลย
ฟังไหม
มาให้ปูทำไมคือของพี่เมย์
ฟังเว้ยให้
ซาลาเปาล่ะ
แต่ได้อยู่เนี่ยไม่ชอบคุณดี แบบโทษ
ยังอีก
ในความสะอาดมันดูมันไม่สะอาดเนี่ย
สวัสดีครับผม
ปอนสวัสดี
ไม่เอา
อันนี้เป็นสิ่งของถุงมือกันร้อนเนี่ย เดี๋ยวจับไปร้อนให้
ไม่น่าใช่ น่าเกลียดพี่
แหม
จับโอ้โห โอ้ขึ้นไส้เลย
ไอ้ปอนพูดคำว่าน่าเกลียดอ่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย
จริงน่าเกลียดจริงโห
คือถ้าปอนพูดน่าเกลียดนี่คือแบบสุดๆแล้วนะ
หนักแล้วอ่ะ
หนักแล้ว
มันน่าเกลียดจริงโห
ทำไมวะแค่นี้เอง
กลับมากินนะครับ
เอ้า
เฮ้ย
เขาเปลี่ยนรองเท้าจริงเหรอพี่
เล่นทั่วไปเหรอวะเนี่ย
เปลี่ยนทำไมอ่ะ รองเท้าอ่ะ
เกลียดคิวอ่ะ
แม้เปลี่ยนเท้า
ทำไมวะพี่
หล่อ
เกลียดพี่เหรอแม่งร้องเพลงเพราะ
จานใครน่ะเมีย
สวยจังอ่ะ
ปอนเปลี่ยนรองเท้า
สวย
จริงปะเนี่ย
เปลี่ยนจริงครับ หรอหรอปะ
หล่อปะ
หรอ